เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ 8 เมื่อผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า แกไม่รู้เหรอว่าฉันต้องการคำตอบแบบไหน หัวหน้าองค์กรเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเข้มเพียงเท่านั้น ชายที่กำลังยืนห้อมล้อมก็รีบก้มหน้าลงต่ำ ครั้นที่หัวหน้าของพวกตนเริ่มมีท่าทีไม่พอใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด ผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดครับ ถ้าทำพลาด แกรู้ใช่ไหมว่าจุดจบของแกจะเป็นยังไง นี่จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของแก หวังว่าฉันจะได้ยินคำตอบอื่นที่ไม่ใช่การลากตัวอย่างนี้อีกครับนายใหญ่ เขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงมาดมั่น ก่อนจะรีบตามออกไปสมทบกับนักฆ่าคนอื่นๆ ด้วยความรวดเร็ว ริมฝีปากของหัวหน้าองค์กรขมุบขมิบคล้ายจะพูดอะไรบางอย่าง สีหน้าเคร่งเครียดเพราะรู้สึกเสียดายที่ต้องสูญเสียนักฆ่าที่ฝีมือดีอย่างจางเจียวหลินไปเช่นนี้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอทั้งหมดล้วนไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่ประการเดียว ทำให้หัวหน้าองค์กรอย่างเขาพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง จนถึงขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นนักฆ่าที่ฝีมือดีที่สุดในองค์กร แต่ก็ต้องมาสูญเสียคนมีฝีมือไป เพราะการจะลาออกไปจากองค์กรแห่งนี้ได้ มีเพียงทางเลือกเดียวคือความตาย ส่งนักฆ่าคนอื่นออกไปตามล่าอีก น้ำเสียงทุ้มต่ำที่ดังอยู่ในลำคอเอ่ยขึ้น เพราะถึงแม้ว่าจางเจียวหลินจะเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็ก ทว่าฝีมือของเธอกลับฉกาจกว่านักฆ่าทั้งหมดที่องค์กรมีครับนายใหญ่ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเพียงผู้หญิงคนเดียวทว่าเขากลับต้องใช้กำลังคนมากมายในการตามฆ่าเช่นนี้แฮกอ แฮกอ แฮกอ เวนเอ้ย เสียงหอบหายใจถี่และเสียงสบถคำหยาบดังขึ้นด้วยความหงุดหงิด จางเจียวหลินในตอนนี้สภาพร่างกายของเธอช่างร่อแร่เป็นอย่างยิ่ง พยายามหอบหิ้มร่างกายโชกเลือดของตนหลบหนีไปตามเส้นทางป่ารกทึบ เพื่อเป็นการพรางตัวไม่ให้คนที่องค์กรส่งมาตามฆ่า พบเจอเธอได้ง่าย และที่ร่างกายของหญิงสาวมีสภาพเป็นเช่นนี้ เพราะด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของเธอที่เสียโง่ คิดว่าคนที่เธอเทิดทูนราวกับเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดจะไม่คิดหักหลังและทำร้ายกันเช่นนี้ จนเธอเผลอลืมไปว่าหัวหน้าองค์กรผู้นี้ไม่ต่างจากอสรพิษเลยแม้แต่น้อยร่างกายของเธอที่อ่อนแรงเช่นนี้ เป็นเพราะยาพิษที่พุ่งเข้าจู่โจมทำลายอวัยวะภายในจนได้รับความเสียหาย และแน่แท้แล้วว่าบุคคลพวกนั้นวางยาลงในแก้วไวน์ที่เธอดื่ม เพื่อเป็นการเลี้ยงอำลาอย่างไม่คิดระแคะระคายเลยแม้แต่อย่างใด อัง เสียงปืนที่ดังขึ้นไล่หลังไม่ได้อยู่ห่างไปจากสถานที่ที่จางเจียวหลินพักเพื่อเอาแรงเลยแม้แต่น้อย ร่างกายเล็กที่สั่นสะท้านไปด้วยความเจ็บปวดจากยาพิษร้ายที่ไม่ต่างจากพิษงูเห่านั้นกำลังสั่นสะท้านไปทั่วร่างกาย เธอพยายามเรียกกำลังที่เหลืออยู่อันน้อยนิด เพื่อค่อยๆ หอบหิ้วร่างกายของตนหลบหนีไปตามเส้นทางที่เป็นป่ารกทึบอีกครั้ง ไอ้พวกเวรตะไล ถ้ารอดไปได้ฉันจะกลับมากวาดล้างทั้งองค์กรแน่ น้ำเสียงแหบแห้งสบถคำหยาบ อีกทั้งพ่นวาจาอาฆาตแค้นต่ออีกฝ่ายออกไปไม่ลดละอย่างไม่ดูสภาพร่างกายของตนเลยแม้แต่น้อย หลังมือเล็กถูกเลื่อนขึ้นมาปาดเช็ดลิ่มเลือดที่ริมฝีปากของตนออกไปอย่างลวกๆ ในขณะที่มืออีกข้างก็กดบาดแผลจากกระสุนปืนบนหน้าท้องของตนไปด้วยเช่นกัน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจฉีกเสื้อของตนเพื่อห้ามเลือดไม่ให้หยดลงบนพื้น ไม่เช่นนั้นไอโจรชั่วที่จมูกรับกลิ่นไวเยี่ยงสุนัข และหูตาว่องไวราวกับเหยี่ยว จะตามตัวเธอเจอจากรอยเลือดพวกนี้ ช่วงเวลาผันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลาที่ใช้ในการตามล่านักฆ่าสาวอย่างจางเจียวหลินก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน กระทั่งเวลาผ่านไปกว่า 5 ชั่วโมงที่หัวหน้าองค์กรยังไม่ได้รับข่าวคราวว่าภารกิจนี้เสร็จสิ้นเสียที จนร่างกายกำยำที่ไม่อาจทานทนไหว ลุกขึ้นตบโต๊ะเสียงดังสนั่น หากคนนับสิบที่ส่งไปไม่สามารถตามฆ่าจางเจียวหลินได้ เช่นนั้นเขาคงต้องเป็นผู้ลงมือเสียเอง ตุบร่างอันบอบบางที่ชุ่มไปด้วยเลือดของจางเจียวหลินค่อยๆ ทิ้งตัวลงนั่งพิงโคนต้นไม้ใหญ่ พยายามกอบโกยอากาศเข้าปอดให้ได้มากที่สุด ราวกับว่าจะไม่หลงเหลืออากาศในโลกนี้อีกแล้ว อีกทั้งมือชุ่มเลือดก็พยายามจับกดบาดแผลของตนเอาไว้อย่างแน่นหนัด ใบหน้าของจางเจียวหลินบัดนี้ไร้ซึ่งความเจ็บปวด มีเพียงความหงุดหงิดใจและความแค้นเคืองที่มีต่อองค์กรเพียงเท่านั้น ชิ กระสุนก็ดันมาหมดตอนนี้อีก เธอสบถด่าตนเอง เพราะตอนเกิดเรื่องเธอต้องหลบหนีอย่างฉับพลัน จนไม่มีโอกาสได้เตรียมอาวุธให้เพียบพร้อม ตัวเธอตอนนี้มีเพียงสองมือและร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรง จนน่ารำคาญใจ นั่งสบถด่าทอตนเองไปหลายคำที่ช่างโง่เง่าไว้ใจคนรู้หน้าไม่รู้ใจเช่นนั้นไป เสียรู้พวกหมารับใช้นี่ได้ยังไงกัน รอยเลือดมันอยู่ทางนี้นายใหญ่ ดวงตาคู่เล็กเบิกกว้างโดยพลันครั้นที่ได้ยินเสียงตะโกนดังลั่นนั่นอยู่ไม่ไกลจากตัวเธอมากนัก ทว่าที่น่าตื่นตกใจไปมากกว่านั้น คือเธอถูกหัวหน้าองค์กรลงมาตามล่าด้วยตนเอง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากความเข้าใจผิดกันเองของพวกนักฆ่าพวกนั้นจางเจียวหลิน คิดว่าเธอเพียงแค่โดนตามล่าตัวกลับไปรับบทลงโทษที่องค์กร โดยที่ไม่ได้คาดคิดหัวหน้าที่เธอรักและเทิดทูนนักหนานั้น หมายจะเอาชีวิตเธอเช่นนี้ หญิงสาวสบถเสียหยาบคายภายในใจ ก่อนที่จะรวบรวมเรี่ยวแรงที่ยังพอมีหอบหิ้วร่างกายหนีไปตามเส้นทางอีกครั้ง โดยที่เธอไม่อาจล่วงรู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไร นั่นมันอยู่ทางนั้นจางเจียวหลินชะงัก ก่อนที่เธอจะหันกลับไปมองด้านหลังของตน ครั้นที่เห็นว่าหนึ่งในนักฆ่าที่เห็นเธอเข้าด้วยความบังเอิญกำลังชี้เป้าให้นักฆ่าที่อยู่ไม่ไกลรู้ตำแหน่ง เสียงปืนก็พลันดังขึ้นสนั่นป่าอีกครั้ง ปังปัง ปัง เสียงกระสุนปืนหลายนัดดังขึ้นสนั่น จนดินรอบกายตัวเธอกระจุยกระจาย จางเจียวหลินกัดฟันวิ่งหนีอีกครั้ง อย่างไม่ยอมให้ตนได้ตกเป็นเป้านิ่ง แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ไม่คุ้นชินที่จากผู้ล่ากลับกลายเป็นผู้ถูกล่าเช่นนี้ ทว่าหญิงสาวก็พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ตนนั้นมีชีวิตรอดต่อไป แต่ดูเหมือนว่าความตั้งใจของตนนั้นจะไม่บรรลุผล และเป็นครั้งแรกที่เธอทำภารกิจของตนล้มเหลวลง เส้นทางข้างหน้าคือหุบเหวลึกที่ด้านล่างเป็นแม่น้ำสายใหญ่ไหลเชี่ยวกราก หากตกลงไปไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจมีชีวิตรอดกลับมา ร่างเล็กงอตัวลงต่ำ พยายามหาเส้นทางที่เธอพอจะหลบหนีไปได้ ทว่าก็ไม่อาจจะหลุดพ้นจากวงล้อมของพวกนักฆ่าที่กำลังเดินไล่ต้อนเธอเข้ามาด้วยความลำพองใจที่สามารถทำให้เธอที่เป็นนักฆ่าฝีมือดีจนมุมเช่นนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ